ได้นะ
สรุปนี่ทรงอะไรคะ
ได้กันเนาะ
Diagonal นะโอเค
ของเราออกประมาณเท่านี้นะ
จ้ะได้เลยจ้ะ
อันนี้อาจารย์ทำวิธีลัดแน่ๆเลย
อาจารย์ใช่อาจารย์
เพราะมันพรวดมานี่เลย
นะ
อ่ะ เราได้เคล็ดลับแล้วอ่ะวันเนี้ย
ครึ่งหัวเลยอะ
ขอโทษนะคะหนูขอมาถ่าย
ก็ตัดเป็นแล้วทำไมจะต้องเป็นหนึ่งสองสามทำไมเราก็รวบรัดไปเลย
เออ อย่างไวเลยนี่เราได้เคล็ดลับแล้วนะ
ทีเดียวเลยอาจารย์เสร็จเลยเนาะ
อืม
เราได้เคล็ดลับแล้ว
หนึ่งสองสามอีกเหรอ เอาสามช่อเสร็จ
ว้า ว
สามช่อเสร็จ
ถึงว่าอาจารย์บอกว่าแป๊บเดียว
แป๊บเดียวสิ
ความชำนาญนะจ๊ะ
คือสำคัญ
เขาเรียกว่าเทคนิคเนาะ
สำคัญคืออยู่ที่เราหวีผมไงคือหวีผมเป็นไงพอหวีผมเป็นให้เคลียร์ไม่งั้นเราหวีผมไม่เรียงเส้นปุ๊บมัน
ผมให้มันเคลียร์ ใช่ยิ่งเจ้าลูกค้าผมหนาๆนี่จบเลยอะ
ใช่ นั่นแหละ
นี่ไงหนาเลยแหละอย่างหนาเลยอ่ะ
แต่ก่อนนะกว่านี้อีกนะ
อืม
เพราะพอดีรู้ว่าจะมาตัดไงผมมันเลยบางให้
ผมเลยบางเลย
พูดเล่นบางให้หลายปีจังเลย
นะ
ว้าว
เตรียมพร้อมเลย
ไอ้ที่ตัดแล้วก็รวบเก็บมาให้หมด
ไหวเลยจ้ะ
ก็ทบที่เดิม
เลยเหรอจ๊ะ
ทบไปด้วยจ้ะทบ
ไงคะเราก็ทบไปด้วย นี่เห็นไหมเวลาเราหวีเราก็ต้องอิงอยู่เหมือนเดิมแนวเฉียงเห็นไหมคะ อันนี้ไปด้วยนะ
เอาเร็วอาจารย์สอนเคล็ดลับเทคนิคเร็วมาดูเร็ว
รอแป๊บนึงไม่รอแล้วอาจารย์ไปแล้วอาจารย์หิว
เขาเรียกอะไร
เราถ่ายวิดีโอไว้
ข้าว
เอออาจารย์ยังไม่ฟัง
อยู่ อาจารย์เขาตัดแบบสามช่อเสร็จเลย
เดินจน อาจารย์สอนสักคำเลยค่ะ
สอนค่ะ สอนค่ะ
โอเคมาทบ ไอ้ลายคงที่ ใช่ไหมอาจารย์
คงที่สิจ๊ะ
ที่อยู่ที่การแบ่งผมจริงๆจังๆแล้วเนี่ยนะ
เอามา
ก็เท่าเดิมตัดเท่าไกด์ไลน์
ใช่ ขี้หมูแม่
เห็นไหมเห็นมองเห็นเลย ไกด์ไลน์เดิม ไอ้ที่เราสับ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 มันทำให้มันแบบหวานใช่ไหมคะอาจารย์หรือยังไงคะ
แล้ว ให้ขอบมันพลิ้วไปเลยอ่ะ
มันพลิ้วอ๋อ
ให้มันพลิ้ว กว่าเดิม
คือแบบมันจะได้ไม่เป็นกรอบ
อ๋อ
เหลี่ยมๆแต่เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องมาเก็บอีกที มาเช็ดเก็บอีกที
มันจะได้ไม่ทื่อ
ใช่
แสดงว่าเรานวดดีมากนะอาจารย์หวีไปง่ายนะแม่
ๆจริงหรือ
จริงเหรอเมื่อกี้เห็นอาจารย์ดึง
จริงหรื
แกะ
มา อาจารย์บอกก็ดีจังดีจัง
ไม่มีฟองก็ดีแล้วแหละ
ดี ดี
เจอเจอนวดเจอนวดข้างหน้าผากเข้าไปอาจารย์บอกอู้ดีจัง
ดี ดีสิจ๊ะ
ใช่ไหม
สับสนระหว่างสระกับกับนวดผมอะไร มายงมายมอะไรไม่รู้ลืมหมดแล้ว แต่ว่านวดข้างหน้าอาจจะแบบโอ้สบายดีดีอะไรแถม
เอ
แถมมีแถมด้วย
ท่าอื่นจำไม่ได้ไง
อ เอาไม่ได้เลยใช่ไหมสัก
จำได้
ยังนวดยังนวดไม่ครบท่าเลยมีแถมด้วย
ท่า มีสิบท่าจะแถมอีกด้วยเหรอ
แถมท่า แถมท่าแรกพออาจารย์เขาบอกว่าสบายสบายโอเคนะเอาท่านั้นแหละ
ได้ถึงท่าสองท่าใช่ไหมที่บอกแถมเนี่ย
จำไม่ได้เลยค่ะอาจารย์
ใช่
ดีที่เราอัดวิดีโอเก็บไว้นะคะคือจำไม่ได้จริงๆนะเราก็ตีกันด้วยระหว่างสระกับกับนวดตีกันเลยอะ
แล้วกัน เออกัน ค่ะ
เออเออคุณนวดผมดีจัง
ค่ะ
เป็นไง
เป็นไง
มีคำยืนยันจากลูกค้านะคะ
นี่อาจารย์นวดนะอาจารย์นวดสอนนวดด้วยนะ
อุ๊ยใช่ใช่แสดงว่าเราเนี่ย
อาจารย์สอนนวดเนี่ย เขาชวนอาจารย์ชวนไปเรียนนวดเลยนะ
เออ การันตีบอกว่าดีนี่เออพยายามฝึกให้ครบนะ
น้ำหนักน้ำหนักดี
อาจารย์จะหาลูกศิษย์ใช่ไหม
พยายามฝึกให้ครบนะ
ไม่ไม่หวังดี
แสดงว่า
พยายามฝึกให้ครบ
เหมือนมีอะไรนะพรสวรรค์
เราเรานวดใช้ได้
อืม
ไม่หรอกหนู
น้ำหนักนิ้ว
มือมือมีน้ำหนักดีอ่ะ
เออน้ำหนัก
ครูหนูนวดให้กระตากับยายมาตั้งแต่เจ็ดขวบคือแบบว่า
อ๋อมีหน้า
นวดทุกวัน
คือเขานวดแบบเนื้อเนื้อ
และรู้น้ำหนักรู้
นวดจนแกล้ง
เออนิ้ว
น้ำหนัก
หลับอ่ะ
มันแบบ
รู้จังหวะ
เออจังหวะ
จังหวะน้ำหนักมือ
มันจะมี
คือคนสมัยก่อนเขาติดนวดกันเขาก็จะให้เด็กให้หลานนวดใช่ไหมคะนวดเกือบทุกวัน
เออพรสวรรค์
อืม
เหมือนมีมีพรสวรรค์นะนิ้วแบบว่าแบบนวดนุ่มอ่ะเออ
อืม
ไปเรียนนวดอีกคอร์สหนึ่ง
น้ำหนักนวด ไม่มันมี
เอ้ยแต่ดาว
เออ
พี่แม่
มันมีของอาจารย์นวลเขาจะสอนภาคค่ำ
จริงๆดาวสนใจมานานดาวซื้อซีดีมานะแต่เหมือนกับว่าพอซื้อมาก็ไม่ได้อ่านสักทีอย่างเงี้ยเราชอบแบบเรากะว่าเอาไว้นวดแค่ผ่อนคลายเฉยๆอะไรอย่างงี้ไง
ครูพันนวด ภาคค่ำ เดี๋ยวจะรีบขึ้นมา
หัวกับเท้าเนี่ยเนาะสบายเลยนะคะ
อืมหากินง่าย ก็นวดพอลูกค้านวด นวดเท้าเสร็จแล้วก็
ค่ะอาจารย์สวัสดี
เจอกัน
มาตัด
ค่ะ
พรุ่งนี้จ้า นวดเท้าเสร็จแล้วก็นวดหัวไม่ใช่ <laughs> ต้องนวดหัวก่อน
ตัดผม อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำแล้ว
ไม่ไม่ต้องทำครบก็ได้เนี่ยเนี่ย
เออ
ใช่
สระผมนวดนวดนวดผ่อนคลาย
เออใช่ไหมนวดแบบ
ทำสปาผม
แต่คนอะติดนวดจริงๆแหละ
ทำสปาผม
ใช่
นวดไป ลงครีมสระลงครีมนวดไป
สบายเลยนะ
หาตัวตนเจอและอาจารย์ชมเดี๋ยวไปเรียนนวดต่อ
หาตัวตนเจอแล้วใช่ไหม
อ่า
มีไอเนี่ยภาคค่ำอาจารย์นวล
เราอาจจะแบบเหมือนเราเราสระ
นวดตัวแล้ว
ค่
แล้วเรา
ก็คือนวด
ะ
ก็เน้นว่าเออเรานวดดีลูกค้าก็อยากจะมาใช่ไหม
ฝ่าเท้า เออ
เดี๋ยวจบบาตาเลียนก็ต่ออีกคอร์สหนึ่งนวด
เออ
เรียนสระไปเรื่อยๆก่อน
นั่นแหละ
ฝ่าเท้าครูเปิดสามรุ่นน่ะภาคค่ำ
ไม่มีกลางวันมั้งเหรอคะ
อาจารย์ก็สอนภาคค่ำ
ก็แต่ของอาจารย์นวลน่ะก็จะสอนภาคค่ำนวดตัวตอนเนี้ย
อืม
เขาถัดไปอ่ะ
ภาคค่ำคือห้าโมงถึงสามทุ่มใช่ไหมคะ
สองทุ่ม
อ๋อสองทุ่ม ก็มาได้แค่
ตัวเองมีรถกลัวอะไร
ไม่ใช่มันมีงานตอนเย็นประเด็นคือดาวอ่ะบางทีมี
ก็อยู่ต่อเลย
อ๋องานตอนกลางคืน
งานเราจะมีงานเฉพาะตอนเย็นไงคะ
ตอนเย็นใช่เขาเขา
กี่ทุกวันเลยเหรอ
เป็นบางวันแต่มันค่อนข้างจะมีตอนเย็นนะคะงาน
มีงาน
กี่
ส่วน
กลางวัน
ประมาณกี่วัน
ใหญ่งานเขาจะเป็นตอนเย็น
เยอะ
อีเวนต์นะคะ
เขาเรียนแค่ยี่สิบวันเองแค่นวดฝ่าเท้านะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนูดู
ใช่
เนี่ยถ้าสมัครก็สิมัครดิแล้วเดี๋ยวหนูก็ไปเรียนนวดตัวอาจารย์มน
มาส
เหมือนกับได้
นี่อาจารย์มนก็อาจารย์มนสอนภาคค่ำไอ้สอนกลางวันไง
สมมติถ้าเราว่างบ้างไม่ว่างบ้างมันก็ไม่เป็นไรไหมคะมันก็ไม่ครบมันก็ไม่ได้สิ
ต่อเนื่องไงพอพอกลางวัน
เออ
เห็นไหม
กลางวันแล้วเย็นต่อปุ๊บมันจบ
เออเรียนกับอาจารย์นวลตัว
อืม
เลย
แล้วมาเรียนฝ่าเท้าครูภาคค่ำแค่ยี่สิบวันทำการเดือน
จบเลย
แล้วพอหนูว่างหนูก็มามาอยู่กับอาจารย์เขาก็ได้ ตอนค่ำอ่ะมาดูเขาสอน
แต่จริงๆอะสนใจมานานแล้วไอ้นวดเนี่ยเพราะว่า
อืม
แบบคือเห็นร้านนวดอะโอ้โหยิ่งสวนจตุจักรนะ
ได้ใช้
ไม่นวดฝ่าเท้ามันหากินง่าย
เห็น
นะไปตั้งออกร้านเองก็ได้
จริงค่ะ
อย่างอย่างคนที่แถวบ้านนะเขาก็เรียนแบบเนี้ย
บูธมีบูธ
อืม
ค่ะ
ใช่
ทุกเสาร์อาทิตย์ละตายายแล้วก็พ่อแม่หนูแล้วก็พี่ป้านาอาพวกคนแก่อะ
โอ้ยอย่างนี้หนู
เขาจะต่อแถว
หนูทำเองเลยหนูก็นั่นน่ะรับ
นวดเลย
อืม
หมดเลยทั้งบ้าน
ไม่ได้ตังค์อะสิทำกับญาติอะ
เอาได้บุญ
อ้าวก็ได้บุญ เขาอยู่กับเราไม่นานหรอก
ชม เจงได้ทำได้ดูแล
ได้บุญได้บุญได้บุญ
หุยได้สุดยอด เราดูแลเขาทุกวันนะแต่ไม่ได้ทำให้เขาอะพอเขาทำเขาฟินเขามีความ
เออ แล้วแล้วต่อไป
ใช่
สุข
ใช่ต่อไปเราก็จะเป็นมือทองเพราะว่าเราฝึก
จริง
แต่หนูชอบ
มาเยอะ
มีความสุข
อยู่แล้วแต่ว่าหนูเป็นคนที่นวดตัวเองไม่ได้เท่านั้นเองนวดตัวแล้วหนูเจ็บขี้เจ็บ
เออ เออ
แต่ถ้านวดผ่อนคลายนวดได้
ทำให้เขาเรามีความสุข
ใช่
เอาจริงๆนะอันคือเมื่อก่อนที่มีแฟนนะคะก็คือนวดอ่ะ
อ่า
คือกลายเป็นต้องนวดทุกวันจนแรกๆก็โอเค
อืม
แสดงว่ามันไม่แสดงว่าคนนี้อยู่ใกล้ตัว
อยู่นะ หลังๆหนูไม่ไหวแล้วหนูขี้เกียจ
ใกล้ตัวคนชอบนวดไง
ขี้เกียจ
ทุกคนอ่ะชอบมันสบาย แต่ถ้าเราเรียนสักหน่อยมันก็ดีอืม
ส่วนมากจะชอบเนอะนวดอะมันเพลิน
ใช่ติดเพลิน
เรียนอาจจะได้แบบรู้หลัก
อืมแล้วหนูก็
แล้วก็ save ตัว
อยากเรียนอยู่
ไปทำ
เองด้วย
ค่ะแต่ต้อง ต้องดูเวลานิด
เออ
จะได้ save ตัวเองมันจะได้
นึง
อืม
ไม่เจ็บไงที่หนูเจ็บอ่ะได้ save ตัวเองไงเพราะเราไม่ได้
อืมเจ็บทุกทีเลยค่ะ
เรียนเต็มเต็ม
แต่ไปโรงพยาบาลที่สมุทรสาครแต่นานแล้วนะคะ
อืม
คือว่าดีมากเลยแบบว่าพยาบาลนวดอะแบบโอ้ยสบาย
ผมมาช่วย
อืม
อืมแม่เขาน่ารักษา
ชั่วโมงละร้อยห้าสิบหรือสามร้อยก็ไม่รู้จำไม่ได้ร้อยห้าสิบมั้ง
ทางเลือกแค่ทางเลือก
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบค่ะที่โรงพยาบาลอะ
เออ
อืม
คือนวดเราโอ้โหสบายจริงๆเขาเขาคงเป็นพยาบาลแล้วเขาแบบถูกจุดอะนะคะไม่ใช่แบบเรียนอะไรอย่างนั้นนะอืม
มาก เขาเรียนมา
นวดอะดีนะไม่ต้องไปหาหมอทางทางไอ้นี่
เรียนเสริม เหมือนละเลือดไหลวนอืม
เคมี เออ
หนูจะถามว่าสมมติสมมติถ้าหนูแบบว่าเราเราไม่ได้ว่างทุกวันแต่เราลงไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไม่มาทุกวันมันจะต่อเนื่องไหมคะมันก็ไม่ต่อใช่ไหมอ่ะ
ก็อยู่ที่ครูไงหนูต้องมาฝึกแค่นั้นเองอ่ะ
อืม
หนูก็มาเรียนหลักการให้ครบ
เออ
เอาหลักการให้ครบ
ไม่ ไม่มีปัญหาคุยกัน
วิธีการ
อืม
หลักการ
ก็ถ้าจะลงก็ลงมันจะมีสามรุ่นแหละ เท่ากับครูอ่ะสอนสามรุ่นเลยนวดฝ่าเท้าภาคค่ำคราวหน้า
อืม
เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแต่นี่เขาเริ่มรับสมัครแล้วนี่
รับแล้วจ้ะ
อืมมันมีสองห้องห้องครูกับห้องอาจารย์ต้อย
นี่แหละหนูลงแบบจะเรียน ประเด็นคือเนี่ยหนูเรียนจบแค่เที่ยงไปอยู่ไหนแล้วก็แบบ <laughs> อีกแล้ว
อ๋อ
เรียนอะไรเที่ยง
ก็เย็นไง
แล้วก็
ขา
เนี่ยหนูเรียนเนี่ยแค่เที่ยงจันทร์ถึงศุกร์
ตอนนี้ติดพักนะจ๊ะติดพัก
ใช่ป่ะ
อ๋อแล้วเรียนบ่ายนวดนวดตัว
เที่ยงนะจ๊ะ
บ่ายไม่ได้มีทำอะไรอย่างงี้ไงเออ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วมัน
ตรงไหนอะ
ถ้าเรียนทั้งวันหนูก็ไม่ไหวอะค่ะมันเหนื่อยมาก
ค่ะ ต้องรอดูลูกศิษย์จะอยู่ไหมอะนะ
แต่เขาไม่มีไม่มีเสาร์อาทิตย์ไหมคะ
ไม่มีตอนนี้ยัง
อ๋อไม่มีเลย
ถ้า
ลูก
ไม่มี
เพราะว่าลูกศิษย์หนีกลับหมดแล้วก็
ศิษย์ก็ต้องรอรอบบ่าย ลูกศิษย์รอบเช้า
แต่เรียนแป๊บเดียว
ไม่มี
กลับหมดแล้ว
นะยี่สิบวัน
ช่างนะ
ค่ะ
เอง
แล้วแต่
ใช่อยากเรียนอยาก
ฝ่าเท้าอ่ะ
แล้วแต่
มีนัด
เรียน
อาจารย์จอย
อยู่สองสามคนแล้วเนี่ย
หนูก็ ไปนั่งตรงไหนสักยี่สิบวันอ่ะ
ไม่ไม่มีอะเขากลับหมดแล้วค่ะรอบเช้าเดี๋ยวก็กลับแล้ว
วันไหนมีทำงานก็ไม่ต้องมา
หนูต้องต้องรอดูบ่ายอะค่ะ
มันก็หมายว่างานหนูหนูจะรับงานนี่ค่ะพิธีก
ต้องรอรอบบ่าย
ค่ะ
ร
อ๋อเก่ง
ค่ะสวัสดีนะ
แล้วก็
ไง
คะขอบคุณจ้าจ้า
งาน ร้องเพลงช่างแต่งหน้าด้วยค่ะ
อ๋อเก่งไง
หนูก็กลับแล้วเนี่ยหนู
แล้วก็พวกรันคิวงานแต่งเงี้ยมันจะเป็น
รอดูอาจารย์ตัดก็จะกลับแล้ว
ไม่แน่นอนเวลาค่ะ
อืม
แล้วเหมือนโควิดมันเพิ่งจะมีงานถ้ามีงานก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่นั้นเราก็จะ
เออเออ เราจะ
ไม่นั้นเราก็ลำบากอะค่ะถ้าไม่ทำงานต้องทำไป
ว่างอืม
สาม
ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คน
อืม
เนี่ยที่จริงหนูโรงเรียนแบตเตอรี่มาอาทิตย์นะสุดท้ายหนูก็
เหรอ
มาเรียนได้แค่สองวันเองเพราะว่ามันไม่มาไม่ได้ติดงานหมดเลย
ต้องมาวันนี้อืม อืม
ก็เลยมาลงกับแม่แม่เขาใหม่
พยายามต้องพยายาม
อืม
เนี่ยมาลงกับแม่แม่ใหม่
รอบบ่ายมีคนตัดไหมเนี่ยอาจารย์
แต่มันประโยชน์ก็คือตัวเราอ่ะได้
ใช่ใช่แต่ไอ้นวดเนี่ยเราคิดอยู่นานแล้วเหมือนกับว่ามันเสริมได้หลายอย่างไงทำอะไรก็ก็เสริมด้วยนวดได้อะ
อืมก็ได้
ได้ได้ไงใช่
ค่ะอืม
ไม่ต้องลงทุนอะไรไง
หน้า นวดหน้านวดศีรษะ
อืม
ก็มันเสริมได้หมดเพราะว่าคนเขาชอบนวดแบบเราแถมก็ติดใจ
เปิดร้านตัดผมก็นวดได้
ทำอะไรก็แถมนวดได้หมดอะค่ะแบบอืม
อืมใช่หลังคอบ่าไหล่อืม
ใช่ เราก็สอดแทรกเข้าไป
ใช่ อืม
นั้นหนูว่าเดี๋ยวหนูจะลองลงไปก่อนแล้วถ้ามีเวลาแค่ไหนก็ค่อยว่ากันลอง
แล้วเขาก็จะตามมา
อืม
ลองดูนะมันน่าสนใจ
มันจะมี
เราชอบอยู่แล้วที่บ้านยังมีซีดีอยู่เลยค่ะแต่ว่าไม่ได้เปิดสักที
อืม อืม ดูซีดีก็อย่างนั้นแหละ
ไม่รู้ต้อง
สมัย
อืม
มาทำ
ก่อน
ไม่
เรียนต้อง
อืม
ได้ลองจริง
มีครูบาอาจารย์
อืม ถ้าหนูได้เรียนมันก็ดีกับหนูอะแหละ
เพราะที่จตุจักรอะ
แล้วเวลาหนูไปนวดมันก็ไม่ผิดกฎหมายไงก็ไปขึ้นทะเบียนสปส
ที่จตุจักรนะหู
ก็ไม่เป็นหมอเถื่อน
ต้องรอคิวนะคะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ศรีราชอะคือต้อง
อืมอืม
เออ
รอคิวตลอดเลย
เออเอานวด
อืม
คือหนูไปเป็นเพื่อนแฟนนะแฟนเก่าอะค่ะคือแบบต้องไปรอคิวตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือร้านนวดคนแน่นตลอด
อืม อืม คน เขามาผ่อนคลายไง
อืม
อืม
ว่าไม่มีไม่มียังไงก็ลูกค้าก็ต้องมี
เออมี
มีน้อยมีมากเท่านั้นเอง
ถ้าเรานวดดีเขาก็ต้องกลับมาอีกนะคะหนู
ใช่
มีน้อยมีมากเท่านั้น
ว่า
ใช่
เอง
นิดหน่อยก็รายได้ได้เนาะเพิ่มมาค่าน้ำค่าไฟก็ยังดี
ยัง อืม เออตัดผมด้วยอะไรด้วยแล้วแต่ลูกค้าจะมาทำอะไร
เรียนไหมเรียนนวดกันไหมไหมแม่
แม่จะไม่ไหวอะ
ไม่
กลัวไม่มีแรงนวด
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่
ไม่ต้องใช้
เวลา
ได้ต้องใช้แรงแน่
แรงหรอก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มันไม่ได้ใช้แรงนะมันเป็นแบบ
มันคือมันยังไงเหรอคะนี่คือไม่รู้จริง
มันมีเทคนิค
ไม่
ๆใช่ไหม
เวลาทำอ่ะ
เทคนิค มาชวนเดี๋ยวก็อยากอีก
อ่า
แม่หนูเห็น
เนี่ย
อ่าอ่า
อย่างเงี้ย คุณครูหนูเห็นเขาแบบโถมไปทั้งตัวอย่างงี้ไง
เออ
มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น
จริงเหรอคะ
อ่า อ่า
เออ
หนูเวลาหนูไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่า ฮะ
ไม่เรายังไม่ได้ลงตอนนี้นี่ตอนนี้เราลงไปแล้วอาจารย์หนูลงไปแล้วต้องเป็นคอร์สหน้าแล้วอ่ะ
จะไปแล้วใช่ไหม เออ
เขาเรียนได้แค่รอบ
ไม่ถ้าหนูเรียนหนูต้องเรียนวันธรรมดาแล้วตอนเช้าแค่นั้นไง
ใช่รอบเช้าเหมือนกัน
นี่ไงก็ไปเรียนกับอาจารย์เลย
ยี่เดี๋ยวคะยี่สิบวันคือวันธรรมดาใช่ไหมคะจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะ
เออจันทร์ถึงศุกร์
ทำไมถึงแค่ยี่สิบอะคะอาจารย์คือแค่เนี้ย
ก็ฝ่าเท้ามันหกสิบ
อ๋
หกสิบชั่วโมงเอง
ชั่วโมง แต่ถ้านวดตัวร้อยห้าสิบชั่วโมง
อเออน่าสนใจ เพราะเรา
แล้วเขาเปิดอีกทีเดือนไหนอะคะอาจารย์
ก็เนี่ยเดี๋ยวเขาเริ่มสมัครหนึ่งเมษาใช่ไหม
เริ่มแล้ว
เออเริ่มแล้วแล้วเริ่มเรียนสิบเจ็ดพฤษภารายงานตัวสิบ
อ่า
อืมอืม
หกพฤษภาหรือไงเนี่ยคงไม่แน่ใจเออ
อ่าฮะ สิบเจ็ดเขาจะ
แล้วก็
ก็คือพร้อมกันนั่นแหละ
เรียนกันแล้ว
เออแล้วพอเสร็จแล้วพอจบนั่นก็ประมาณยี่สิบวันทำการอ่ะแล้วก็รับสมัครใหม่แล้วก็เริ่มเรียนอีกยี่สิบวันครูสอน
อ่ะ
อ๋อ
เสาร์
อ๋อ
นี่เฉพาะ
อาทิตย์
เขาเขา
นวดเท้าใช่ไหม
แม่
เขารับสมัคร
คะ
เฉพาะนวด
ทุกยี่สิบวัน
หนูรู้แล้วคุณครูหนูลงไปก่อนแล้วก็ถ้าหนูเรียนไม่จบหนูก็ไปลงซ้ำอันเดิมนั่นแหละก็
เท้า อืมเออเนี่ยหนูไป
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
ก็ไม่ต้องแบบ <laughs> อยากเรียนอยู่
ลงก็ได้นะใช่ไหม <laughs> ไปดิ
เป็นความรู้
ลง
เอาทีละอย่าง
ถ้าจะเรียนห้องครูอ่ะห้องหนึ่งไปลงเลย <laughs> ภาคค่ำนะ
แต่
ตอนนี้ลงไม่ทันแล้ว
แต่อาจารย์เรียนภาคค่ำนะ
ทันทันมันยังไม่หมด
ก็ไม่เป็นไรก็ไปเสร็จ
ไม่หนูลงอย่างอื่นไปแล้ว
อ๋อ
แค่ยี่สิบวันเองไปเตะๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวกลับมาช่วงเย็น
หนูลงปัตเตอร์เลียนไปแล้ว
ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม
แค่ยี่สิบวันแต่ถ้าเกิดอย่างหนูมีเวลาหนูเรียนนวดตัวเนี่ยก็มาเรียนอาจารย์ลงให้ตอนกลางวัน
ต้องลงทีละอย่างนวดตัวคงไม่เรียนค่ะเพราะเราไม่ไม่ค่อย
ฮะ อ๋อเออ
ยี่สิบวันก็เท่ากับเดือนหนึ่ง
ชอบ หัวกับเท้าอ่ะ
อันเนี้ยแค่เดือนเดียวแป๊บเดียวง่าย
เหมือนกับสมมติเราลงใช่ไหมแล้วถ้าเราไม่มีเวลาอย่างเงี้ยเราก็ลงอีกคอร์สก็ได้เพราะ
ผมยาวยาวยาว
อืม
มันยี่สิบวันเอง
เออ
ยาวยาว
ก็มาเรียนกับอาจารย์ไปเรื่อยๆจนหนูเป็นอ่ะ
หนู เออหนูสะดวกเออจนเป็นอ่ะเอออย่างนั้นนะที่เขาเปิดสาม
ถ้าถ้าหนูมี
ยาวตั้งนานแล้วแหละ
หมายถึงว่าถ้าหนูมีงานหนูขออนุญาตไปทำงานนะคะเพราะว่าไม่มีตังค์กินข้าว
เออได้ได้ ได้เลย ได้เลย
ต้องทำงานไปด้วย
เลยได้เลย
แต่ลงสักสองคอร์สอะเนาะเพราะคอร์สแรกดูแล้วไม่น่าจะ
ได้ได้ ก็หนูพอลงแล้ว
ไม่น่าจะจบอะ
อาจารย์บอกว่าล่วงไปบ้างแล้วนะคะ
เออใช่
แต่ก่อนไอ้นี่หนากว่านี้
เออ ผมดีมาก
แต่
แต่ต้องเรียน
อะดู
ก่อน
ปัตเตอร์เลียนก่อน
ดูเราสิ
อาจารย์อย่างนี้แล้วผมเล็กผมตัวเอง
ค่อยไปลงนวดไม่ใหญ่เหรอ
เป็นแข็งแรงอยู่
อาจารย์เขาตัดแบบทางลัดนะคะเป็นเทคนิคนะคะที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบทีเดียว
อันนี้มันผมอะไรนะเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่อาจารย์ มาถ้าก็เป็นแป๊บเดียวก็กลับมาแล้วเนาะ
อาจารย์ตัดเสร็จแล้วนะคะก็ไดม้วนก็เช็คได้ก็เดี๋ยวเราเช็คว่ามันไล่ระดับหรือเปล่านะคะเดี๋ยว